อีเวนต์แตก เบลล่า ออกงานล่าสุด สวยแพงระยับ บาร์บี้บาร์ใจเวอร์ กระแสมาแรงไม่แผ่วจริงๆ สำหรับนางเอกซุปตาร์แถวหน้า เบลล่าราณีแคมเปญ ที่ช่วงนี้งานรุม อีเวนต์แน่นเอียด มีชื่อมีข่าวในวงสื่อให้ได้ติดตามกันตลอด จนมีกระแสมาว่าเธอคือพรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งของวงการ กวาดเงินนับพันล้าน ซึ่งเรื่องนี้สาวเบลล่า ได้ชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีความใกล้เคียงใดๆเลย สามารถรับได้อีกรัวๆ ส่วนเรื่องของหัวใจ สาวเบลล่าแย้มว่า พร้อมเปิดใจต้อนรับความรักครั้งใหม่แล้ว หนุ่มคนไหนจะได้ครองใจนางเอกสาว ต้องรอลุ้นกัน ล่าสุด เบลล่าสวยห้างแตก ปรากฏตัวงานอีเวนต์แบรนด์ดัง มาในลุคขาวเรียบหรู คุณหนูคุณใจเวอร์ พร้อมแคปชั่นว่า Hi Ken are you calling me ภาพนี้ฟีดแบ็กตอบรับ โดยยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์เพียบ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ